อ่าสวัสดีครับ สวัสดีกันอีกรอบครับรอบเย็นๆครับ <laughs> เพื่อนได้ขึ้นอยู่ไหมครับไอ้
ตัวแต่ว่า
<laughs> โอ้เดี๋ยวครับ
อ๋อ
การโดมันไปสำรวจนี่เอากลับมาเบิ่งงัวนะไปดีโดดิซื้อหยังนี่ซื้อโดบ่มันซื้อหยังโอ้นี่ครับเคยเบิ่งแต่ในคลิปครับ นี่ครับเพิ่นมาถ่ายถ่ายแบะเพิ่นครับแบะน้อยเพิ่นโอ้นี่ครับโอ้งัวมีโตงามหน่อยเนาะครับ <laughs> เพราะว่าเป็นคนได้ดูแลงัวเลยบ่ครับเนี่ย <laughs> แต่ครับงัวน้องอุ๋งอิ๋งตัวใดครับนี่โอ้ตัวตัวที่ไม่อยากขึ้นรถนี่บ่นี่โอ้นี่ครับ คุณวาสนาบ่ครับนี่นี่ครับตัวไอ้เมื่อปิดวงกันเนาะเพิ่นเจ้าของใหม่เพิ่นมาเอาโอ้อ้วนคักแท้ตอนอยู่บ้านแพงพี่น้องไปเบิ่งหลายคลิปเลยครับค่อนข้างผอมนะครับโอ้มาเห็นตอนนี้อีพอเราเลี้ยงดีครับอ้วนครับ ผมมาแล้วเลี้ยงดีๆนี่ข้าวเดียวครับนี่นี่คุณคุณวาสนาครับยังอ้วนเลยครับ
วาสนาเลย
นี่นี่ครับไอ้ตะกี้บอกยางจอยไหมข้าวเดียวไหมเดือนเดียวไหม
เอาไปอ้วนละติ อ๋อ ได้ละ
นี่นี่นะครับ
สบายดีป่ะ
บอกยางอ้วนเนาะเนี่ยเนี่ยครับยางอ้วนเลยครับเต็มเลยครับโอ้เลี้ยงว่าดีครับ
ตะกี้จ้อยเออวันนี้อ้วนแล้วเว้ยโอ้ยเป่งเลยว่ะ ไหนลูก อืมหูได้ไปหน่อยหูหู
คุณวาสนาโอ้นี่ครับ
อืม
กินฟางยามแรงๆครับ นี่ครับ
ยิ้มแน่ ยิ้มแน่
โอ้เขาเพิ่นก็งามนะครับนี่
มาลงมา
หวานนี่ดำครับพ่อโอ้ยบ่มีหญ้าพอต้นเนาะ <laughs> อยู่บ้านนี่มีแต่หญ้าเลยครับบ่มีเขา
เออว่ะ ออกเป็นงามดีนะ
ครับอยู่บ้านนี่หญ้าหลายครับไอ้หญ้าแบบคือฝั่งตรงข้ามเลยหลายกว่านั้นอีกข้าวแทบสิบ่ขึ้นเลย มันแล้งนี่บ้านเพิ่นน้ำดีครับข้าวงามครับ โอ้คือบ่โฟกัสให้อ้าว
งอ ควายวัว
<laughs> สุดยอดครับบรรยากาศนี่ครับอีกหน่อยนี่ใส่เบ็ดนี่โอ้คักกระดอนะครับนี่ใส่เบ็ดใส่หล่อปลานี่ครับ
หลานสาวหน่อย
ผมนี่ครับ สุดยอดคุณวาสนาครับจากผอมโซเลยครับตอนนั้น
อืม โอ้เห็นกระดูกเลย
ตอน
ตอนนี้แข็งแรงแล้วพี่น้องแข็งแรงแล้ว
ครับ เชื่องนำเนาะ
อืมเชื่อง ตอนนี้เด้จับได้
อืมนี่ครับงัวเป็นตาเลี้ยงครับ
บ้าวตุ้ย บ้าวตุ้ยคือสิคิดฮอดเนาะ
อ๋อ <laughs> อ๋อตะกี้ไอ้บ่าวตุ้ยไอ้ตุ้ยเพิ่นดูแลเนาะครับ
แม่นบ่าวตุ้ยเว้ยบ่พบผมบ่ดีเด้น้องวาสนา
อื ม นี่ครับน้องวาสนาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งครับ เอาเพิ่นก็สิอัปเดตเรื่อยแล้วเราก็เพิ่งมาเห็นเนาะ
อืม
เราก็มาอัปเดตอีกครั้ง <laughs> พี่น้องก็
แม่นเพราะเฮาบ่ได้ เฮาบ่ได้มาถ่ายเทื่อไหม
เออครับ
เพิ่นก็เบิ่งในมุมของเฮานั่นล่ะ
ครับ
เพิ่นเบิ่งซุมื้ออยู่แล้วแต่ว่าเพิ่นก็เบิ่งในมุมของเฮาล่ะมาล่ะเนาะ
เฮ้ยโอ้งามงามครับ
เห็นบ่
เดี๋ยว
หยอกได้หยอกได้
นี่ครับไอโอรูปจักหน่อยเพิ่นก็สิอ้วนโอ้บ่แม่นนี่ หุ่นดีไอโอเนี่ยครับ <laughs> โอ้ยงามงามครับนี่
อันนี้น้องยังเพิ่นนี่
<laughs> เอาเอาแบบตลกมาครับ วาดเนี่ยก็วาดไอ้ปุ๊กลุกเล่น <laughs> โอ้ยหัวเพิ่นมีตัวเหลี่ยมๆมันกินเฟียงครับเหลี่ยมอ้วนงามครับนี่ เอาแซ่บๆเด้อกินมาม่า
แพะจ้ะ
อืมนี่นะครับแบ่น้อยครับ
สองตัว มีซื้อบ่เนาะ ก็เลยตามคลิปเพิ่น
อ๋อแต่กี้อั่น story เพิ่นก็สิเป็นเถียงนานี่เนาะครับเนาะเบิ่งในนี่
กินไหมกินกินฟางกันเถอะ
แบ่กิน น่าจะมีอาหารให้นะครับเอ่อกินฟางกิน
นี่แหละตอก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  แบ่หน่อยแบ่หน่อยนะพี่น้องแพะ
นี่ครับโอ้บรรยากาศ ช่วงเย็นๆบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับหลังจากว่างั้นเราก็ไปถ่ายคลิปน้องเพิ่นไปออกกำลังกายครับ มานี่ครับเบิ่งบรรยากาศยามเย็นนี่ จุดชมวิวเพิ่นพะนะครับโอ้ย ที่ได้ฟีลอย่างคักนะครับนี่ยาม ยามคะแลง
มันบอก
ขึ้นไปนั่งเล่นนะครับ
มันบอก
โอ้สุดยอดอีหลีครับ
ขาข้างไว้แล้วเนี่ยขาข้างขาวะเนี่ยนั่นเหรอวะ
นี่ครับ ถ้าแม่นอยู่บ้านบ่าวเบียร์ก็สิโอ๊ย ตกแต่งมานั่งกินลมชมวิวมีความสุขครับ อืม บรรยากาศ ท้องไร่ท้องนาครับ เดี๋ยว บ้านแล้วแล้วเพิ่นก็น่าจะได้ขยับขยายต่ออีกอะครับเบิ่งนี่ <laughs> มันอยู่ใกล้เกิน คอกเฟียงกับบ้านกับคอกวัวก็คันเป็นอยู่บ้านก็บ่เพิ่นก็บ่บ่ค่อยเอาไปติดกันเนาะ
น้องอะไรเนี่ย
อันตรายครับคอกแฟงคอกฟางคอกเฟียงเรา เดี๋ยวเพิ่นก็น่าจะขยับไป
เอ้า คือสลับกันไว้เด้ ตัวหนึ่งลงตัวหนึ่งขึ้น
<laughs>
เนี่ย เอาหันตัวสีขาวอยู่นี่ว่าแม่นเด้
แม่นแม่นครับอ้ายเปลี่ยนเปลี่ยนกัน
เอ้าลืมเบิ่งหันมาแล้วสลับกันเลย ตัวสีขาวไปพูดเลย
ครับ
แม่น้อยหูยาว
นี่ครับนี่ก็เป็นโซนหลังบ้านครับ หลังบ้านเล่นนี่หม้องพักผ่อน safe zone ที่ดีคือบ้านของเราครับ <laughs> บรรยากาศดีแฮงครับ สำหรับบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ เดี๋ยววันที่แปดน้องก็จะไปขึ้นรถแห่นะครับ เป็นรถแห่ลำเพลินหรือลำแพน <laughs> โปรดติดตามครับ แต่ก็คร่าวๆก็น่าจะเป็นลำแพนนะครับ แต่ว่า ก็ บ่ทันเห็นมัน confirm นะครับว่า สิเป็นหน่วยใด อาจจะเป็นลำแพนเต้ยเสดิร์ด <laughs> นะครับ
เอ้า บ่าวเบียร์ตัวนี้
มาพ้อกันอีกแล้วครับ
โอ้ยหากินพอกันเนาะ
<laughs> ครับ
มาไกลไปไหนก็ยังมาพอกันอยู่
<laughs> นะครับ
สุดยอดสุดยอดบ่าวเบียร์ขยันมากครับ
เดือน ครับ เดือน
ถามคำเดียว ไปบ่ไปครับไป สุดยอดนี่แหละครับพี่น้อง
<laughs> เออ
ผู้สิทางที่นี่ไปนะ
เออ สาธุครับ ก็ย่างนำก้นอ้ายนี่แหละครับ <laughs>
กองฟางครับกองฟางเตรียมไว้ให้น้องวาสนาของเรา
อือฮึ
ใครจะออกมา
เอาสำหรับคลิปนี้บ่าวเบียร์ก็ขอฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้แล้วกันนะครับ นี่เอาปิดท้าย ท้ายหญ้าแลงๆ นี่ครับ เอาก็ สำหรับ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่นะครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับ